大家好，我叫尤亚曼，来自广西民族大学相思湖学院。สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพลอย มาจากมหาวิทยาลัยชนชาติกวางสีสถาบัน相思湖วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่สำคัญภายในวัด
Apa?
<laughs> วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่สำคัญภายในวัดป่าหลวงตามหาบัว
Yang
ญาณสาบันโน 1. บริเวณทางเข้าวัดเสือวิหารเสือ ตั้งอยู่ด้านขวามือของถนนไปสู่ประตูวัด เป็นรูปถ้ำเสือ โดยใช้รูปเสือ แสงตะวันกับรูป ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ยกขาว ปัจจุบันวิหารเสือหรือถ้ำเสือ ใช้เป็นสำนักงานของท่านเจ้าอาวาสในตำแหน่งที่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นที่ประชุมสงฆ์ของจังหวัดกาญจนบุรี 2. ศาลาเมตตาท่านเจ้าคุณมหาบัว ญาณยะสัมบันบุญ84 ปี เป็นพระอุโบสถของวัด เป็นอาคารประดิษฐานพระพุทธกาญจนาภิเษกสาเหตุที่ท่านใช้คำว่า 84 ปี เพราะในปีที่เริ่มตำแหน่งการสร้างอายุท่านพระอาจารย์มหาบัวมีอายุได้ 80 ปีพอดี 84 ปีพอดี 3. พระพุทธกาญจนาภิเษกประดิษฐานในศาลาเมตตาเป็นพระพุทธรูปทองคำน้ำหนัก 80 กิโล กรรมที่มีความสำคัญเป็นสมบัติ ล้ำค่าของชาติคือเมื่อปีพ.ศ. 2538 พระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชชนมหาราช ทรงมีพระราชประสงค์จะบำเพ็ญ พระราช กุศลส่วนพระองค์แต่พระราช
พระราชยาน
วิสุทธิสนพล เพราะอาจารย์มหาบัวยามสัมปันโน แห่งวัดป่าเบ้าตะอำเภอเมืองจังหวัด อุตรธานี และเนื่องจากใน ปีถัดมาพ.ศ.
ที่ทำงาน เจ
2537 เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จ เถลิงถวัลย์ ราชสมบัติเป็นปีที่ 80 พระองค์ได้ทรงพระราช กรุณาพระราชทานนามพระพุทธรูป นี้ว่าพระพุทธรูปจนนะ
การ
พระพุทธกาญจนพิเศษ
พิเศษ
4. หลวงพ่อพุทธชนเป็นพระพุทธรูปใหญ่มากในท่านั่งประดิษฐานอยู่ระหว่าง ภูเขาสองลูก ทางทิศตะวันตกของวัด
ข้อที่ห้า
5. ต้นโพน ปฐมฤกษ์ต้นโพนปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2538 หลวงตาได้มีเมตตาเดินทางมาเยี่ยมวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปัน โนเป็นครั้งแรกและได้ปลูกต้นโพนไว้ที่วัดหนึ่งต้นเป็นประ เป็นประมาฤกษ์ในการเริ่มสร้างวัดนี้ ขอบคุณค่ะ
อันนี้หลายคำ หลายเยอะมากอาจจะไปเลือกคำที่ยากๆเพราะเป็นคำก็เรียกคำราชาศัพท์คือคำที่ใช้เกี่ยวกับ ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะอันนี้ก็อาจจะยากไปก็ เกือบ20กว่าคำนะเยอะเหมือนกันนะเอาก็เรียนรู้ไป
อืม
สถานที่สำคัญภายในวัดป่า หลวงตา มหาบัว
ยัง
ญาณสัมปันโน
ญาณสัมปันโน
ญาณ
ญาณสัมปันโน
สัมปันปันปอปา
บัน
บันนี่บอใบไม้นี่ปอปา
บัน อ
ปันโน
ปันโน
นี่ปอปาปอปาไม่ใช่บันถ้าบันบอใบไม้นะญาณสัมปันโน
ใช่ครับ
บริเวณทางเข้าวัดเสือนะวิหารเสือก็ต้องวัดไป
วิ
นี่เรากำลังพูดถึงวิหารเสือ ตั้งอยู่ทางด้านขวามือของถนนไปสู่ประตูวัด เป็นรูปถ้ำเสือโดยใช้รูปเสือแสงตะวันกับลูกด้านในเป็นปีที่ ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
พระพุทธรูปหยกขาว
พระพุทธรูปหยกขาว
ปัจจุบันวิหารเสือหรือถ้ำเสือใช้เป็นสำนักงานของท่านเจ้าอาวาส
อาวาส
ท่านเจ้าอาวาสก็คือหัวหน้าพระนะในตำแหน่งที่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
และเป็นที่
การ
รี
ประชุม
เป็นที่ประชุม
ประชุม
สงฆ์
สงฆ์
ประชุมสงฆ์
ประชุมสงฆ์
สงฆ์คือพระสงฆ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ศาลาเมตตา
เม
เมตตา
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 เมตตานะเมตตาก็คือการที่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือเขาเมตตาท่านเจ้าคุณมหาบัว ญาณะ ญาณะอะไร
ญาณสารสัมปันโน
สัมปันโน ปันโน
สัมปันโน
84 ปี
84 ปี
เป็นพระอุโบสถของวัด
อุโบสถของวัด
เป็นพระอุโบสถ
อุโบสถ
อุ
อุโบสถ
ของวัด
ของวัด
นะเป็นอาคาร ประดิษฐาน พระพุทธ
กา
กาญจนาภิเษก นะพระพุทธกาญจนาภิเษก
พระทกาญจนา
พระพุทธกาญจนาภิเษก
พระพุทธกาญจนาภิเษก
พิเศษเสก
พิเศษพิเศษ
เสก กอไก่
พิเศษ
พิเศษนะ
เมื่อกี้อ่านว่าการจนไม่ได้
การจนาภิเษกอันนี้ว่าการจนาเนี่ยแปลว่าทองพระพุทธกาญจนาภิเษกหมายถึงว่า
กาญจนา
Golden Jubilee ก็คือ50ปีครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาเหตุที่ใช้คำว่า84ปีเพราะในปีที่เริ่มดำเนินการสร้างอายุท่านพระอาจารย์มหาบัวมีอายุได้84ปีพอดี ลองอ่านดิ
พระพุทธกาญจนาภิเษก
พระพุทธกาญจนาภิเษกอันนี้
ประดิษฐาน
ในศาลา
ในศาลาเมตตา
เมตตา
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 เป็นพระพุทธรูปทองคำน้ำหนัก80ถ้าเราจะย่อ80อะไรเนี่ย80อะไร
กิโลกิโลอะไร
กิโลอะไร
กิโลกรัม
ตรงนี้ถ้าจะย่อก็จะต้องมีจุด
อ๋อ
อีกจุดหนึ่งเขาเรียกกก
อ๋อ
แต่ในอย่างเงี้ยไม่ต้องไปย่อเข้าใจไหมก็ใช้คำว่ากิ
กิโล
โลกรัมนะเนี่ย80กิโลกรัมเนี่ยนี่คือคำเต็มเพราะว่าเนื้อที่เรายังมีเยอะเราไม่ต้องไปย่อไอ้อย่างเงี้ยเพราะเราย่อเราก็ไม่รู้เราก็งงถ้าจะย่อก็กอไก่จุดกอไก่จุดนี่คือกิโลกรัมนะที่มีความสำคัญเป็นสมบัติล้ำค่าของชาติคือเมื่อปีพ.ศ.
กรัม
25อะไร
2537
เนี่ยคือที่เราผิด2538นี่เลข8นะ8ไทยนะไม่ใช่7นะ2538นะ 2538พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
38 ภูมิพลอดุลยเดช
เพราะยอยักษ์เนี่ยไม่มีการันถ้ามีการันก็เป็น
อ๋อ
อดุล
ค่ะ
แต่เมื่อไม่มีการันก็เป็นอดุลยเดช
อดุลยเดช
มหาราช
มหาราช
เอาพูดใหม่ได้
นะ
พระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
อดุล
อดุล
พระยะเดชมหาราชทรงมี
ทรง
พระราชประสงค์
พระราช ประสงค์
พระราชประสงค์
พระราช ประสงค์
จะบำเพ็ญพระราชกุศล
พระราช กุศล
ส่วนพระองค์
ส่วนพระองค์
แด่พระราชญาณ วิสุทธิโสพล
แต่พระราชญาณ วิสุทธิโส
วิสุท
สุทธิ
ธิโส
สุทธิโสพล
นะพระอาจารย์มหาบัว อันนี้ต่อนะ
ยัง
ยัน ยันยะสัม
นะ
ยัน
ญาณะ
ยัน ยันนะสัมบนโน
ปัน
ปันโน
ปันโน ญาณสัมปันโน แห่ง วัดป่าบ้านอะไร
บ้านตัด
บ้านตาดเสียงยาวๆสระอา วัดป่าบ้านตาด
วัดป่าบ้านตาด
อำเภอเมืองจังหวัด
อุทร
อุดร
อุดร
ดอเด็กดอเด็ก
อุดร
อุดรธานี
อุดรธานี
อุดรธานีและเนื่องจากในปีถัดมาพศอะไรนี่
2537
ไม่ใช่
9
เลข9 2539เลข7เคยเห็นป่ะเคยเห็นเลข7ป่ะเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูเป็นปีที่อะไร
พระบาทสมเด็จพระเจ้า
สมเด็จสมเด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แสดง
อะไร
เสด็จ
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 ถลิง
ถลิงถวัลย์
ถลึงถวัลย์
ราชสมบัติ
ราชสมบัติ
ราชสมบัติเนี่ยราช
ส
สมบัติ
มบัติ
ราชสลาราชสมบัติ
ราชสมบัติ
เป็นปีที่
เป็นปีที่
อะไร
80
50 นี่เลข8นี่เลข8นี่เลข8นี่เลข5
50
พระองค์ได้ทรงพระราชกรุณา
กรุณา
เห็นไหม50 ปีใช่ไหมก็เลยพระราชนามพระองค์นี้ว่าพระพุทธเอาอีกที
พระพุทธกาญจนาภิเษก
หมายถึง50 ปีครองราชย์นะเนี่ยถูกต้องนะเลข7เคยเห็นหรือเปล่า อันนี้หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ
นะอันเนี้ยสะกดผิดพุทธคือพระพุทธนะไม่ใช่พุทธนี่พุทธะนี่พุทธะ พุทธะหมายถึง
พุทธะ
องค์เนี้ยมีพระอยู่ข้างในอีกซ้อนอยู่ข้างใน
พระ
เข้าใจไหม
พุทธะซ้อน
พุทธซ้อนเนี่ยพุทธซ้อน
ซ้อน
นะ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากในท่านั่งประดิษฐานอยู่ระหว่างภูเขาสองลูก
น่าจะ ภูเขาสองโลกในที่
ทางที่ตกของวัด
ตะวันของวัด
นะ อันนี้เอาอ่านดิ
ต้นโพนปฐมฤกษ์
ไม่ใช่ต้นโพ ต้นโพ
ต้นโพ
โพ
โพ
ปฐมฤกษ์
ปฐมฤกษ์
ปฐมเนี่ยคือครั้งแรก
ต้นโพปฐมมาฤกษ์
ใช่ไหม ปฐมฤกษ์ฤกษ์
ปฐมมาฤกษ์
เนี่ยตัวรอรึรอรึต้นโพประถมเราเคยเห็นต้นโพไหม
ต้นโพปะ
เคยเห็น
เนี่ยต้นโพเนี่ยปลูกอยู่เดี๋ยวไปดู
สีเหลืองเหรอคะ
ไม่ใช่ใบเป็นอย่างนี้ต้นโพต้นที่
我们一直坐在那里的
เจ้าชายสิทธัตถะ
都一样。
อ๋อค่ะ
บรรลุธรรมตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่คือต้นโพ
ต้นโพ
นะเอาอีกทีเอาต้นอะไรเอา
ต้นโพประมฤกษ์
ไม่ใช่ต้นโพปฐมฤกษ์
ต้นโพปฐมฤกษ์
นะอ้าวในพศอะไร
พ.ศ. 2538
38หลวงตาได้มี
หลวงตาได้มีเมตตา
เมตตาไม่ใช่เมตตาเมตตา
เม ตตา
เมตตา
เดินทางมาเยี่ยมวัดป่าหลวงตาบัว
มาเยี่ยมวัดอ้าว นี่อะไรเอา
<laughs> โอ้ยุไหล
<laughs> เอาอีกเอา
ยานะ
ยานะสัม
ปัน
บันโน
ปอปลาปอปลา
บันโน
ปอปลาไม่ใช่บอใบไม้
บัน
ปัน
บัน
ปั่น
ปัน
บัน
ปั่น
ปัน
บัน
ปัน
ปัน
ปอปลา
บัน
ปัน
บัน
ปันไม่ใช่บันถ้าบันบอใบไม้ปัน
บัน
ปัน ปัน
我都分不出来。
ปั่น
ปัน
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 บัน
ปัน
ถูกต้องปันปัน
บัน บัน
ปัน
บัน
ไม่ใช่บัน
轻一点
ปอปลา
บัน
เอาใหม่พูดตามปอปลา
ปอปลา
บอใบไม้
ปอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
บอใบไม้
ปอใบไม้
บอใบไม้
ปอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
อันนี้ปอปลา
ปอปลา
ปันโน
บันโน
อ่า
นะ นะเอาอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นอะไรนี่เป็นอะไร
ปลา
ปอปลา
ถูกแล้วปฐม
ปฐม
ปฐมฤกษ์
ถูกต้องนะอันนี้ก็ถือว่า
โอเค
โอเค
ได้ฝึกกันโอเคขอบคุณมากครับ คน